ฮัลโหล test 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 สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันในรายการ Paleo Database กับผม PJ ตะวันกันอีกครั้งในเวลาดีๆเช้าวันศุกร์แบบนี้ สำหรับรายการของเราในวันนี้เนี่ยก็ยังคงมาในธีมไดโนเสาร์และสัตว์ดึกดำบรรพ์กันอีกเช่นเคย และ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาขอทำตามสัญญาว่า เรา จะมาพูดถึงไดโนเสาร์ที่ค้นพบในประเทศไทย โดยการเริ่มต้นค้นพบไดโนเสาร์ในประเทศไทยของเราเนี่ยก็เริ่มต้นอย่างจริงจังเมื่อพ.ศ. 2519 ประมาณ 41 ปีที่แล้วครับ ซึ่งก็ถือว่านานนานพอสมควรนะครับ แต่ตอนนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าเจ้าตัวที่เราค้นพบเนี่ยเป็นไดโนเสาร์ชนิดไหน หรือเป็นตัวอะไร เรารู้แค่ว่ามันเป็นไดโนเสาร์คอยาว ประเภทหนึ่งเท่านั้น โดยซากดึกดำบรรพ์ส่วนใหญ่แทบจะเรียกว่า 90% เลยก็ได้ จะค้นพบในภาคอีสาน เช่นจังหวัดขอนแก่น กาฬสินธุ์ ชัยภูมิ เป็นต้นนะครับ แต่ภาคอื่นก็มีการค้นพบเหมือนกัน เช่นการพบฟอสซิลฟันของปลาฉลามดึกดำบรรพ์ในจังหวัดกระบี่ทางภาคใต้ สำหรับในวันนี้เนี่ยผมก็จะขอแนะนำไดโนเสาร์ในประเทศไทยที่เด่นๆดังๆ มาให้ท่านผู้ฟังได้รู้จักกันนะครับผมก็จะมีรูปภาพให้ดูด้วยนะครับ สักครู่นะครับ เอาละครับผมเรามาเริ่มกันที่เจ้าตัวแรกเลย นั่นก็คือสยามโมไทแรนัสอีสานเอนซิส เป็นไดโนเสาร์ของไทยเนี่ยที่ถูกค้นพบที่อำเภอภูเวียง จังหวัดขอนแก่น เป็นไดโนเสาร์เทโรพอดหรือไดโนเสาร์กินเนื้อเหมือนที่เห็นกันตามภาพนี่แหละครับ ขนาดของมันเนี่ยก็ยาวตกประมาณ 6.5 เมตร หรือเป็นไซส์ครึ่งหนึ่งของเจ้าทีเร็กซ์เลยทีเดียว แต่เจ้าตัวนี้เกิดก่อนอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนต้น ในช่วง 130 ล้านปีที่ผ่านมาแล้ว ในการศึกษาตอนแรกนะครับ เราคิดว่าเจ้าตัวเนี้ยจะเป็นญาติเป็นกลุ่มวงศกุลเดียวกัน กับดาราหนังใหญ่อย่างทีเร็กซ์เลยทีเดียว แต่การศึกษาใหม่ในปัจจุบันนะครับ ก็ได้เปลี่ยนให้มันกลายเป็นไดโนเสาร์คาโนซอร์หรือว่าง่ายๆก็คือ เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อธรรมดาธรรมดาไปซะแล้วละครับสำหรับเจ้าสยามโมไทแรนัสตัวนี้ สำหรับรายต่อไปนะครับก็คือ สยามโมซอรัสสุธีธรนี้ เป็นไดโนเสาร์ชนิดแรกของไทยที่ค้นพบฟอสซิล แต่ไม่ได้รับการศึกษาและตีพิมพ์เป็น paper อย่างจริงจังเลยต้องสูญเสียตำแหน่งให้เจ้าไดโนเสาร์คอยาวที่พูดถึงไป เจ้าตัวนี้เนี่ยก็ถูกค้นพบที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นเช่นกัน กับสยามโมไทแรนัสตัวก่อนหน้านี้ เจ้าตัวนี้อาจจะมีขนาดใหญ่กว่านิดหน่อย ยาวประมาณ 7 เมตร ซึ่งก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของสไปโนซอรัส ที่เป็นดาราร้ายในจูราสสิกพาร์คภาค 3 อีก ก็เป็นอีกตัวนะครับที่เป็นญาติกับ นักแสดงหนังใหญ่ ก็เราก็ไม่ได้มีแต่รุ่นใหญ่อย่างสยามโมไทแรนัสหรือสยามโมซอรัสสำหรับรุ่นจิ๋วรุ่นเฟเธอร์เวทเราก็มี เอาละครับ ตัวต่อไปของเราก็คือคอมซ็อกนาทัสนั่นเอง แต่เจ้าตัวนี้ยังไม่ถูกการรับตั้งชื่อสกุลอย่างเป็นจริงเป็นจัง เจ้าตัวนี้เป็นไดโนเสาร์ตัวเล็กขนาดเท่าไก่เองครับ ก็พบที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นอีกแล้วนะครับ ขนาดยาวประมาณ 70 เซนติเมตร หนักแค่ 3 โลครึ่งโดยประมาณ และเราก็ไม่ได้มีแต่ไก่อีก นกกระจอกเทศเราก็มีครับ ตัวต่อไปก็คือกินนารีมิมัสขอนแก่นเอนซิส ไดโนเสาร์รูปร่างหน้าตาคล้ายนกกระจอกเทศ ท่านผู้ฟังสังเกตนะครับ มันจะคล้ายๆกับนกกระจอกเทศ แต่ขนจะไม่ขึ้นเต็มตัว และยังมีจะงอยปากและเล็บมืออยู่ ก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็นไดโนเสาร์นกกระจอกเทศตัวแรกที่ค้นพบในไทย และตอนนี้ก็เหมือนจะยังเป็นตัวเดียวอยู่ด้วย ก็เจอที่อำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นอีกรายหนึ่ง ก็วิ่งเร็วปราดเปรียวดูจากสรีระร่างกายของมันนะครับ ไม่มีฟันด้วย แต่ก็กินได้ทั้งพืชและก็สัตว์ ขนาดยาวประมาณ 1-2 เมตร และหากว่าเรามีสัตว์กินเนื้อเนี่ยซึ่งเป็นผู้ล่าอยู่ในระบบนิเวศตามธรรมชาติแล้ว เราก็ต้องมีสัตว์กินพืชเช่นกันใช่ไหมครับท่านผู้ฟัง ซึ่งบ้านเราเองเนี่ยสัตว์กินพืชก็มีไม่ใช่น้อยๆ เรามาเริ่มจากรุ่นเก่าแต่เก่าก่อนเลย นั่นก็คืออีสานโนซอรัสอัฏฐวิพัชชิ เป็นไดโนเสาร์ซอโรพอดหรือไดโนเสาร์คอยาว ที่เรียกได้ว่าเก่าแก่ที่สุดของโลกใบนี้ พบที่จังหวัดชัยภูมิตัวนี้จะมาค่อนข้างแปลกหน่อยนะครับ แต่ก็ยังอยู่ในภาคอีสานอยู่ดี เจ้าตัวนี้เนี่ยมีชีวิตอยู่ในยุคไทรแอสซิก ซึ่งเป็นยุคแรกของไดโนเสาร์ประมาณ 209 ล้านปีมาแล้ว ความยาวของเจ้าตัวนี้ก็อยู่ที่ 13 ถึง 15 เมตร เรียกได้ว่ามีขนาดค่อนข้างใหญ่เลย ไม่เทียบกับไดโนเสาร์อยู่ร่วมยุคที่อยู่ในยุคเดียวกัน ต่อไปก็จะเป็นญาติของดาราหนังใหญ่อีกตัวหนึ่ง นั่นก็คือชิตาโกซอรัสสัตยาลักกิจ ก็อาจจะแบบว่าอ้าวหน้าตามันไม่เห็นเหมือนตัวอะไรเลย ผมขอบอกนะครับ นี่แหละครับไทรเซราทอป ไม่แปลกครับ มันเป็นไทรเซราทอปจริง ๆ มันคือไดโนเสาร์เซราทอปเชียน หรือไดโนเสาร์มีเขาในยุคแรก ๆ ที่ยังไม่วิวัฒนาการเขาหรืออย่างอื่นมา ถ้าสังเกตตรงโหนกแก้มและจะงอยปากครับ จะคล้ายๆกับไดโนเสาร์มีเขายุคใหม่เลย ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็ถูกค้นพบในจังหวัดชัยภูมิ อยู่ในยุคครีเทเชียสตอนกลางก็จะขึ้นมาใหม่นิดนึง เมื่อเทียบกับครีเทเชียสตอนต้นอย่างเจ้าเสากินเนื้อตัวใหญ่ๆ 2 ตัวก่อนหน้านี้ แต่เจ้าตัวนี้ก็ถือว่ามีขนาดเล็กนะครับ ก็แค่ 1 เมตรเอง สำหรับตัวต่อไป จะมีตัวคล้ายๆกันอยู่2ตัวครับในบ้านเราก็คือเริ่มแรกเลยคือเจ้าตัวนี้ สยามโนดอนนิ่มงามมิ เป็นไดโนเสาร์ออนิโทพอด ที่เรียกกันว่าอิกัวโนดอน พบฟันและกระดูก ในจังหวัดนครราชสีมา ตัวนี้ก็อยู่ในยุคครีเทเชียสตอนต้นเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะค่อนข้างร่วมสมัยกับนักล่าไซส์ใหญ่แล้วในช่วง 125 ถึง 113 ล้านปีมาแล้ว และที่บอกครับเจ้าตัวนี้ก็มีพี่น้องที่หน้าตา เรียกได้ว่าคล้ายกันเลยครับเพราะอยู่ในวงและสกุลเดียวกันนั่นก็คือราชสีมาซอรัสสุระนาริเอ เป็นไดโนเสาร์ประเภทกินพืชกลุ่มเดียวกับอีกัวโนดอน เหมือนกับเจ้าสยามโนดอนตัวเมื่อกี้เลยครับ ก็เราก็พบกรามล่างซ้ายของมันในจังหวัดราชสีมาเช่นกันจึงเป็นที่มาของชื่อราชสีมาซอรัส ก็มีอายุประมาณ100ล้านปีก่อนในยุคครีเทเชียสตอนต้น ก็ถือว่าเป็นสิ่งมีชีวิตร่วมสมัยกับเจ้าตัวเมื่อกี้เลยทีเดียว และ ก็ขอแถมด้วยดาราหนังใหญ่อีกสักตัวครับมา ก็คือสเตโกซอรัสนั่นเองหลายๆคนคงคุ้นหน้าคุ้นตาเจ้าตัวนี้ดีอยู่แล้ว แต่เจ้าสเตโกซอรัสในบ้านเราเนี่ย เรียกได้ว่ามีอายุมากที่สุดเพราะค้นพบย้อนไปไกลมากถึง140ถึง152ล้านปีเลยทีเดียว ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยถูกค้นพบในจังหวัดกาฬสินธุ์ แต่เราก็พบแต่ส่วนกระดูกสันหลังสังเกตไหมครับที่อยู่ตรงที่มันมีแผ่นหลังแต่ไม่พบแผ่นหลัง แต่มันเป็นจุดเด่นของไดโนเสาร์สายพันธุ์สเตโกซอร์อยู่แล้ว แต่ก็ไม่มีการค้นพบฟอสซิลเพิ่มเติมเลยจึงยังไม่ได้รับการตีพิมพ์และรายงานอย่างชัดเจน และเรามาถึงตัวสุดท้ายครับที่เรียกได้ว่าเป็นทีเด็ดและไม้ตายอีกตัวหนึ่งของบ้านเราเลยก็คือภูเวียงโกซอรัสซิลินทอนเน่ไดโนเสาร์คอยาวขนาดใหญ่ตระกูลไททันโนซอร์ที่ถูกค้นพบในอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่น ถือว่าเป็นนักกินพืชตัวยักษ์ประจำบ้านเราเลยทีเดียว คาดว่ามักอยู่รวมกันเป็นฝูงเพราะเราพบโครงกระดูกของพวกวัยเยาว์อยู่ด้วย น่าจะเป็นลักษณะปกติของไดโนเสาร์ซอโรพอดรวมทั้งเจ้าตัวนี้ด้วยนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยมีชีวิตอยู่ใน ยุคครีเทเชียสตอนต้นประมาณ130ล้านปีที่แล้ว ก็อยู่ในยุคเดียวกันนักล่าขนาดใหญ่2ตัวอีกแล้วนะครับ ซึ่งชื่อของเจ้าตัวนี้เนี่ยก็ได้รับการตั้งชื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระเทพเลยนะครับ ก็ นี่ก็เป็นตัวอย่างบางส่วนของไดโนเสาร์ใน ประเทศไทย บ้านเราก็ยังมีสิ่งมีชีวิตดึกดำบรรพ์อื่นๆนะครับทั้งจระเข้ดึกดำบรรพ์เต่าโบราณ เทโรซอร์ถ้านึกไม่ออกก็นึกถึงเจ้าเทราโนดอนเจ้าตัวที่คล้ายๆสัตว์เลื้อยคลานมีปีกในหนังนั่นแหละครับ แล้วก็ยังมีสัตว์เลื้อยคลานดึกดำบรรพ์ประเภทอื่นอีกเยอะแยะเลย ก็เห็นไหมล่ะครับว่าบ้านเราเนี่ย มีของดีอยู่ไม่น้อยเช่นกัน หากว่าเราศึกษากันอย่างจริงจังเราก็จะมีการค้นพบเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆรับรองว่าเราจะไม่แพ้เมืองนอกแน่นอนครับเราจะมีอะไรเด็ดๆมาให้ดูกันอีกเยอะเลย สุดท้ายนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ กับการติดตามข่าวสารอัปเดตใหม่ๆ เกี่ยวกับ SDRadio Online พบกับ PJ คนอื่นๆ ดู Live สด หรือดูย้อนหลัง ได้ทาง Facebook SDRadio เว็บเพจ radio.sd.ac.th YouTube SDRadioOnline ขอบคุณท่านผู้ฟังที่ให้เกียรติติดตามรายการนี้ พบกันใหม่ในครั้งหน้ากับผม PJ ตะวัน ทุกวันศุกร์เวลา 7:45 น.ในรายการ Paleo Database นะครับ สวัสดีครับ